But now you're just a dream 在雨中，我一个人，กลางสายฝนฉันอยู่คนเดียว เมื่อที่เคยจับกันนั้นเสียงหัวเราะที่เคยได้ยินฝนที่เคยเอาสำหรับฉันไม่เหมือนเดิมเพราะมันมีเธออยู่ข้างในใจ แค่กลิ่นของฝนก็ดึงใจฉันย้อนไปในคืนที่เรารักกันฉันเห็น你在怀里อยากกอดเธออยู่ในฝันคืนนี้ เดินตามฝนคนเดียวอีกครั้งแต่ฝันเดียวที่เราเคยมีกัน Rain kiss me prisoner ใต้ผ้าห่มหนาฉันยังกอดแค่ความว่างเปล่า กลิ่นของฝนทำให้ใจสั่นนึกถึงวันที่เธอเคยนอนกอดกัน But now you're just a dream ใจชม ได้กลิ่นฝนลอยมาอีกครั้ง ใจฉันมันก็ยังเพลอไหลย้อนขึ้นไป คืนที่เธอกอดฉันใต้ผ้าห่มอุ่นใจ ปล่อยให้ฝน
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์
The Guitar Mag Live ครับ <laughs> วันนี้
อะไรติดวะสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับผมครับวันนี้อยู่กับ BG ครับผม
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนดีใจมากนะครับที่ได้มา
ครับเย้ ครับผม แหม
แม็ก Guitar ถูกไหมครับ
Guitar Mag Guitar Mag ครับ
The Guitar Mag sorry sorry ฮะ The Guitar Mag ครับ
ครับ ผม โอเคครับ วันนี้ก็เช้าหน่อยนะครับพี่เลียม
อ๋อเช้านิดนึงวันนี้เช้านิดนึงครับนี่
ครับ
เมื่อกี้แต่งหน้าไปวูบวูบอย่างเงี้ย
เออโอเค
ได้อยู่ฮะ
ก็วันนี้ใครเป็นแฟนคลับบี้นะครับ ก็มาดูไลฟ์นี้ได้ทาง Facebook แล้วก็
ครับผม
YouTube 2 ช่องทางเลยนะครับ วันนี้ก็
แชร์กันเยอะๆแชร์กันเยอะๆครับ
เรียกว่าพี่เลียมมาพร้อมผลงานเพลงไทยแบบฉ่ำๆ
ถูกต้อง
<laughs> โอเคครับ
ปล่อยมา 2เพลงแล้วฮะตอนนี้
ครับผมโอเค ย้อนไปไหนๆก็พูดแล้วเป็นไงเรื่องของ feedback ผลงานการแสดงในล่าสุดสงคราม
ครับ สงครามส่งด่วน
ส่งด่วน ใช่เป็นไงฮะรู้สึกเป็นไง
ใช่
feedback นี้
ก็ feedback ดีมากฮะก็ตอนนี้ไปไหนมาไหนคนเรียกแบบพี่เลียมพี่เลียมแล้วมาถ่ายรูปเสร็จแบบอยากเป็นเสี่ยวยู
ครับ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย feedback ดีมากรู้สึกก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับ
ครับผมอืม
GDH แล้วก็ on air ทาง
ครับ
Netflix ด้วยก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบ
ครับ
choose ตัวละครเลียมให้กับผมฮะให้ผมได้
อืม
มีโอกาสได้แสดงความสามารถของตัวเองให้ทุกคนได้ยอมรับ
ครับ
ตัวละครที่ชื่อเลียมด้วยขอบคุณทุกคนมากครับ
อืม ครับผมแบบว่ามีความตกใจประหลาดใจกับ feedback บ้างไหมเออ
ไม่ครับจริงๆผมคาดไว้อยู่แล้วว่าซีรีส์เรื่องนี้ยังไงก็ต้อง
อืม
ดังแหละแต่ว่าจะดังมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่าผมมองไว้
ครับ อ่าฮะ อ่าใช่
ก็ไม่ขาดจริงๆแบบว่ามันแบบคนชื่นชอบเยอะมากจริงๆไม่ว่าจะแบบคนในประเทศไทยหรือว่าต่างชาติเนาะเพราะว่าเพื่อนๆผมที่อยู่ไม่ว่าจะอยู่ประเทศอะไรก็
อืม ใช่ อืม
direct ใน IG มาหาผมทุกคนเลยว่าเฮ้ยไอดูนะ
ครับ อืม
แบบว่าถึงแม้ผมออกมาแค่แบบ 3-4 ตอนเองแต่ว่าก็คนดูเยอะมากจริงครับก็ขอบคุณทุกคนจริงแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่แบบว่าทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับตัวละครที่ชื่อเลียมด้วยเยอะมากแบบคนวิเคราะห์ตัวละคร
อืม ครับผม อืม อ่าใช่ใช่
คนพูดถึง
ครับ
คนแบบว่าชื่นชอบในตัวเลียมเยอะมากๆครับเรื่องนี้แหละที่ทำให้ผมเวลาดูในออนไลน์อย่างเงี้ยทำให้ผมรู้สึกว่าแบบใจปลื้มใจมาก
อืม ครับ อืม อืม ครับผม เป็นแบบว่าทุก character เลยเนอะแบบว่าทุก character แบบว่ามีความโดดเด่นมากเลยอะใช่ไหม
ๆค่ะ จริงครับไม่ว่าเป็นสันติหรือเสี่ยวยูหรือลุยเจียเนาะคนก็แบบว่าชอบกันเยอะมาก
อืม ครับ อืม อืม ครับผม แต่คราวนี้นี่เป็นอีก part หนึ่งของบี้ฮะกับงานดนตรีฮะ ซึ่งถ้าพูดไปก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกัน
ครับ
After the Rain เนี่ยเป็น EP อัลบั้มเดี่ยว แทบจะเป็นครั้งแรกใน career ของบี้เลยได้ว่ากันได้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าบี้อ่ะไม่เคยเขียนเพลงเองครับแล้วก็อัลบั้มเนี้ยบี้เขียนเองเกือบหมดครับ
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ครับแล้วก็ทำเมโลดี้เองแล้วก็เป็น co-director เองด้วยฮะ
ครับผม
ก็ทำเองทุกอย่างก็ลองครับลองกับสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาครับ
อืม โหมัน นานมากเลยนะ <laughs> กว่าจะได้ทำแบบว่าเป็นแบบตัวเองสักทีอะไรเงี้ย
โอ้ นานนะนานนะเพราะว่าจริงๆแรกๆอ่ะผมอยู่ที่ค่ายแล้วก็มีคนทำเพลงให้ตลอดแล้วก็เราเองก็ออกไอเดียเล็กน้อยฮะ
ใช่ไหม ใช่ ครับ อืม
ไม่เชิงว่าเป็นทั้งหมดเนาะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปถ่ายละครที่จีน
จีนใช่
นะตลอดเลยว่าเวลาแบบเจะก็8ปีแล้วครับ
ครับ
แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็กลับมาเมืองไทยไปกลับอยู่ที่จีนตลอดก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรสักตัวหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย
อืม ครับ
คลอดออกมาเองทำด้วยตัวเองครับ
อืม ครับผม มันมีจุดเปลี่ยนไหนที่ทำให้บี้รู้สึกว่า เอ้ย ถึงเวลาที่เราจะต้องมี ผลงานเพลงแบบว่าดูเป็นจริงเป็นจังแล้วว่ะอะไรเงี้ยมันมีจุดเปลี่ยนไหนไหมฮะ
จริงๆเราอยากทำมานานแล้วแต่คิดว่าทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
อืม ครับ
แล้วก็บวกกับผมกำลังจะเปิดโรงเรียนสอนเต้นสอนร้องสอน acting ด้วยฮะก็เลยคิดว่าด้วย
อ๋อ
Owner เนี่ยถ้าสมมติว่ามีอัลบั้มตัวเองมีเพลงที่เป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าเด็กๆที่มาจอยด้วยกันเนี่ยก็สามารถที่จะ
ครับ อืมอืม ครับ อืม
มีเราเป็นตัวอย่างที่ดีดูเป็นเหมือนไอดอลอะไรอย่างเงี้ยอือฮึ
อืม ครับ อืมคือในมุมหนึ่งเราก็อยากจะเหมือนกับ connect กับเด็กๆด้วยในระดับหนึ่งป่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องจริงๆเพราะว่าถ้าพูดใน
ใช่ไหม
จังหวะตอนนี้ที่ผม สมมุติว่าเพิ่งกลับมาไทยแล้วโดยที่เราไม่ได้สร้างผลงานอะไรเลยเด็กๆที่มาเรียนกับโรงเรียนของผมเนี่ยเขาจะ
อืม ครับ อืม
งงๆเนาะว่าอ๋อพี่บี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเด็กรุ่นใหม่
อ่าใช่ใช่ อืมอืม
ผมก็เลยอาจจะก็โชคดีกับซีรีส์ที่ทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้นแล้วก็บวกกับอัลบั้มที่ตัวเองอยากทำให้เด็กๆเห็นว่าอ๋อ
อืม ครับ
owner ของเราเป็นนักร้องนะแบบเต้นร้องได้ด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับผมเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปขุดต่อว่าใครใครต่อ
อย่าไปขุดเรื่องเก่าเลยฮะ เอาเรื่องนี้แหละ
<laughs> เอาเรื่อง
เด็กๆดูนี้แหละดูซีรีส์นี้กับดูอัลบั้มนี้ของพี่บี้ก็พอ
เออเออ เออ อัลบั้มนี้นะฮะ <laughs> โอเค
<laughs> มันนานไป
คราวนี้พูดถึง EP นี้ในภาพตัวภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย
ครับ
คอนเซปต์มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรฮะ
ตามอัลบั้มของ EP เลยฮะชื่อว่า
อืม
After the Rain
ครับ
After the Rain เนี่ยก็ทุกคนเข้าใจว่ามันเหมือนฟ้าหลังฝนเนาะ
อืม
ผมก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตเนี่ยผมมาอยู่ในวงการตลอดระยะเวลา 16 ปีแล้วผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า
ครับ
ผมผ่านอะไรมาบ้างเวลาคนเราเจอเวลาฝนตกเจอแบบพายุถาโถมเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เราต้องผ่านอะไรกับมันก้าวผ่านอะไรไปบ้างครับ
อืมอืม
ใช่ครับอย่างเพลงแรกผมจะพูดถึงว่าแบบเกี่ยวกับความทรงจำเกี่ยวกับความรักที่แบบว่าเลิกลากันไปแต่ก็ยัง
อืม ครับ
move on ไม่ได้
อ๋อเพลงเดลต้องเรียกว่าเดลหรือดีลิ
ใช่ครับ เรียกว่า DEL ก็ได้ครับ
DL ครับผม
ใช่จริงๆมันคือ delete ครับ
ครับอืม
ถูกต้อง
โอเค ซึ่งเพลงแรกอ่ะเอาจริงๆมันจะเรียกว่าเป็นการกลับมาร้องเพลงไทยในรอบ5 ปีเหมือนกันนะใช่ไหม
ใช่
ที่ทิ้งไปประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ ใช่ประมาณนั้นครับประมาณนั้นจริงๆถ้าพูดถึงซิงเกิลในไทยอ่ะ
อืม
นานมาก
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าพูดถึงว่าก่อนหน้านี้ผมมีร้อง OST บ้าง
ใช่เอาไอที
แล้วก็มีร้อง OST ของเมืองจีนบ้างแล้วก็ออกซิงเกิลที่ประเทศจีนบ้าง
ครับ อ่า
ก็ถือว่าก็ไม่ถึง5ปี
อ่าโอเคคือถ้าเพลงส่วนตัวถ้าเป็นอะไรเงี้ยมันไม่ห่างแต่ถ้าเพลงไทยเนี่ยห่างแน่
ใช่ครับใช่ ห่าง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 ครับ
แล้วเรารู้สึกยังไงบ้างพอกลับมาร้องเพลงไทยมันมีความ
ห่างเลยแหละ
ยากง่ายยังไงบ้าง
เพลงไทยจริงๆเราก็ร้องตลอดอยู่แล้วนะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่ตัวเองเขียนออกมาเพลง
อืม
DL เนี่ยเขียนขึ้นมากับเพื่อนสนิทครับ
อืม
ก็เล่าถึงความรักที่แบบว่า เขาก็เล่าในมุมมองความรักของเขาที่แบบว่า move on ไม่ได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องราวของเขานี่น่าสนใจมาก
ครับ อืม
เราก็เลยเอามาเขียนไว้
อ๋อ
กับเพลงนี้นะครับ
ครับผม
อือฮึ
แล้วอย่างการทำงานในเพลงนี้เนี่ยเรามีวิธีการทำงานยังไงฮะอย่างเช่น บี้ให้เรื่องของเมโลดี้เนื้อเพลงแล้วทางทีมดนตรีไปทำยังไงหรือว่า brief ดนตรีอะไรกันยังไง
เออจริงๆตอนแรกอะเรากับเพื่อนนะก็เล่น Guitar กันนี่แหละเล่น Guitar แล้วก็เขียนคอร์ดแล้วก็เขียนเมโลดี้เขียนเนื้อออกมาแล้วก็ผมก็ไปหาน้องที่สนิทนะฮะชื่อน้องบูครับน้องบู
ครับ อืม อืม ครับ บูควินซี่
ใช่ให้เขาทำดนตรีทั้งหมด
ครับ
ใช่ครับผมก็นั่งบอกเขานะว่า ตอนเริ่มอยากได้ดนตรีเสียงแบบนี้แบบนั้นแล้วก็อยากได้ตรงนี้ตรงนี้เป็นแบบนี้เขาก็
อ่า
ผมเป็นคนบอกอะแต่ว่าเขาเป็นคนตั้งโครงขึ้นมาเลย
อ๋อโอเค เราบอกเขาประกอบให้อ่ะว่าง่ายๆอ่ะ
อ่ะใช่ใช่ใช่เขาประกอบให้
เราป้อนวัตถุดิบไปใช่ไหม
เรามีรากฐานให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ในระยะในช่วงของเวลาการทำงานมันมีความรู้สึกยังไงสนุกไหมเวลาแบบเอ้ยหาวัตถุดิบหาเสียงมาผสมเสียงอะไรกันอย่างเงี้ย
โอ้ยสนุกนะสนุกสำหรับที่เรายังไม่เคยได้
อืม
ทำตรงนี้ด้วยตัวเองเงี้ยเรารู้สึกว่าสนุกมากคือไปนั่งทำก็แป๊บแป๊บก็
อืม อืมอืม
พามืดแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
แบบไปตอนกลางวันอะไรอย่างเงี้ยเอ้าดึกมืดแล้วเหรอเนี่ยเราเวลาผ่านไปเร็วมาก
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่สิ่งที่มีความสุขมากสำหรับผม
อืม ครับผม
ในตอนนี้นะที่จะทำเพลงครับ
อืม แต่นี้พอเราปล่อยเพลงนี้ไปเนี่ย มันมีความรู้สึกยังไงบ้างมีความ ตื่นเต้นหรือมีความคาดหวังยังไงบ้างเพราะโอ้โหปล่อยเพลงไทยแล้วก็วงการเพลงไทยก็เปลี่ยนไปเยอะด้วยเหมือนกัน
ใช่จริงๆ แต่สำหรับผมก็รู้สึกว่าผมก็จะปล่อยแนวของประมาณของตัวเองแนวประมาณเนี้ย
อืม
ที่ให้คนที่ present ออกมาให้คน
ครับ
ฟัง ให้คนรู้จักตัวตนของผมอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ผมก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนจากแนวของตัวเองอะไรมากอยู่แล้วครับใช่
อืมอืม ครับ โอเค แสดงว่าผลงานเนี้ยเหมือนกับ วาง direction หมดแล้ว
วางมาละ
วางมาแล้วบอกว่าโอเคชัดเจนว่าเราจะเดินไปในแนวทางเนี้ย
ใช่ฮะใช่ครับแนวเพลงประมาณไหนอะไรยังไงครับตอนเราจริงๆว่าตอนนี้ก็วางไว้ประมาณ5เพลงครับ
ใช่ไหม อืม ครับผม อ่าแล้ว feedback จะยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ปล่อยไปก่อน
โอ้ยก็ขอให้ดีอ่ะขอให้ดีแต่ก็โอเคนะฮะแฟนๆก็ชอบกันเยอะแล้วก็เวลาชวนคน
อืม อืม
ทำแบบว่า dance ของเพลงไงเขาก็ทำกันเยอะอยู่
อ่า แสดงว่าเพลงแรกจริงๆแล้วว่าบี้ก็ แอบหวังอยู่พอสมควรเลย
โอ้ยก็ต้องหวังสิครับโอ้โหตั้งใจทำขนาดนี้
ใช่ไหม เออ
หวังหมดละแบบว่า MV คือเราด้วยความที่เราทำเองหมดเราลงทุนเองหมดไง
อืม อ่าฮะ
แล้วก็เราก็อยากให้มันออกมาแบบมีเป็น feedback ที่ดีแล้วก็คนร้องกันได้แล้วก็
อ่าอ่า ครับ
ให้คนชอบเราอะให้คนรู้จักเราดีกว่าให้คนรู้จักเรามากขึ้นดีกว่า
เออ อุ๊ยเอ้ยถ้าฟังงี้เราก็กดดันเหมือนกันนะ
ทำไมฮะ
หรือเปล่ากดดันไหมบอกว่าเอ้ยมันจะได้เข้า
มันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ย เพลงสำหรับเพลงแรกก่อนนะ
เออจริงๆก็ลืมแอบลืมความรู้สึกตอนนั้นแต่จริงถ้ากดดันไหมไม่ได้กดดันขนาดนั้นครับก็รู้สึกว่าเออ
อืม อืมครับ
ลุ้น
อ่าอ่าอ่า
ลุ้นแหละลุ้นมากกว่า
ครับ อืมโอเคแต่ feedback ดีแน่นอนก็เลยแบบว่ายิ้มแล้ว <laughs> ยิ้มได้ใช่ไหม
อุ้ยดีใจดีใจมากดีใจมากแล้วก็
ครับ
แฟนๆตอบรับดีครับอย่างเพลงสองนี่ก็เพิ่งปล่อยไป10วันถึงหรือยังน่าจะถึงแล้ว
อืม อ่า ครับ
อ่าฮะก็ feedback ดีเหมือนกันครับ
อืม อืมโอเคแล้วอย่างกลิ่นฝนเนี่ยเพลงที่สองเนี่ยมีการทำงานยังไงฮะที่มาที่ไปของเพลงนี้
กลิ่นฝนเนี่ยคือผมอะมีวันหนึ่งผมนั่งคุยกับกุ๊บกิ๊บบอกว่าเออ
ครับ
ผมเนี่ยชอบแบบเธอรู้อยู่แล้วนะว่าเราอะชอบกลิ่นของฝน
อืม
มากๆแล้วบี้อะอยากเขียนขึ้นมาสักเพลงหนึ่งที่มันแบบว่า
ครับ อืม
เกี่ยวกับฝนนะเกี่ยวกับกลิ่นของฝนอะเพราะว่าเป็นคนที่
อ่า
sensitive ได้กลิ่นเวลาฝนตกฝนยังไม่ตกก็ได้กลิ่นก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหอมอะก็ใช้กลิ่นของฝนเยอะ
ครับ อืมอืม
เพราะฉะนั้นก็บอกแฟนว่าเอออยากแต่งเพลงนี้แล้วเอาสิแล้วเขาบอกว่า บี้ก็บอกเขาว่า แต่ฉันอยากให้เธอช่วยเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้
อ่า
เพลงนี้เรายังไม่มีเนื้อแต่ว่าบี้มี
ครับ
concept ทุกอย่างแล้วก็เรื่องราวเล่าให้เขาฟัง
อืม
ผ่านไป3วันโอ้โห ส่งโน้ตมา
ครับ
นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยกลิ่นฝนแล้วเปิดขึ้นมาเฮ้ยเนื้อเพลงว่ะ
<laughs> อ่า โอ้โห
มาแบบไวมาก
ครับ
แล้วก็เขาก็ใส่ภาษาจีนเข้าไปด้วยเฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนทำไมทำได้เลยเขาว่าเอ้าฉันก็ใช้แบบ Google แปล
อ่า
เออ ไม่แปลแล้วร้องได้ด้วยนะ
ครับ
เออ
โอ้อุ๊ยแสดงว่ากุ๊บกิ๊บนี่มีส่วนมากเพลงนี้ใช่ไหม
เก่ง อุ้ยก็เนื้อเพลงก็เขาคลองอ่ะ
โอ้อุ้ยไม่แก้เลยเหรอเฮ้ยแก้
เอ้ยแก้
เอาอี
ปั๊มแก้แต่แก้ไม่เยอะ
<laughs> อ่าครับ
แก้ไม่ถึง10คำครับ
อ๋อ
ใช่
ไอ้แก้ไปเยอะหรือแก้เยอะไม่ได้
แก้เยอะเดี๋ยวโดน
<laughs>
ไม่ผมจะแก้ตรงปลายคำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะแบบ
อืม
เขาจะยังไม่ค่อยรู้เนาะแบบว่าคำว่าฝนแบบลงปลายคำที่แบบว่านอหนูก็พยายามร้องสระอีอะไรให้เหมือนเออเขาจะไม่ได้เน้นตรงนั้นมากผมก็จะแก้คำตรงนั้น
ครับ อ่าอ่า อืม ครับผม อืม
ให้เขา
แล้วอย่างภาษาจีนที่เขาเขียนมาเราต้องแก้ไหมแบบว่าเออเพราะอย่างที่บอกเขาก็เป็น translate มาอะไร
ภาษาจีนไม่ได้แก้เลยแบบว่าพี่ว่า想念你在怀里ก็เป็นอะไรที่ร้องได้แล้วก็พี่ก็ชอบความหมายมันแปลว่าแบบ
โอ้เหรอ ครับ อืมอืม
เมื่อเวลาฝนตกแบบอยากกอดเธออยู่ในอ้อมกอดอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอ้
กลางสายฝนฉันอยู่คนเดียว
ครับ
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็ตรงกับเนื้อไทยอ่ะเขาคงแปลมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ร้องได้พี่ก็เอาแบบว่าเอาแบบที่เขาทำมาเลย
ครับผม อืมแบบว่าโหเป็นเพลงแบบคลั่งรักสุดๆเหมือนกันนะอบอุ่นเลย
ข้างรักแต่ก็มีแอบเศร้าปนเศร้านิดๆใช่ครับเพราะว่าเกลิ่นฝนมีมันแบบว่าสุดท้ายแล้วก็
อ๋อเหรอฮะ
ในอย่าง MV อย่างเงี้ยเราผมก็ไม่ได้ชัดเจน
อืม ครับ
มากว่าสุดท้ายสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันหรือว่าเขาแยกกันหรือว่าเขาจากกันแล้วหรือว่าเขาคบกันแต่ว่าอยู่ต่างถิ่นกัน
อืม ครับ อืมอืม
ที่แบบว่าคิดถึงกันเมื่อเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคครับนอกจากกุ๊บกิ๊บแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยเป็นไต้ฝุ่นใช่ไหม
ใช่ฮะ
ไต้ฝุ่นมาช่วยใน part ดนตรีหรือว่าให้ยืม Guitar มาใช้ด้วย
ให้โอ้โหเอา Guitar มานี่ก็เล่นไม่ได้เก่งมากครับคือฝุ่นเนี่ยผมคิดไว้แล้วเพลงนี้
ครับ
Guitar มันเยอะ
อืมอืม
ผมก็เลยยังไงผมโทรหาไต้ฝุ่นเลยว่าฝุ่นมาช่วยหน่อยว่า
ครับ อืม
คือยังไงส่วนร่วมของเพลงนี้อยากให้มีฝุ่นอยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าหนึ่งฝุ่นเป็นเพื่อนสนิท
ครับ อืม
แล้วก็เราอยู่กันมา 10 10 10กว่าปีแล้วครับ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นอยากให้มีเพื่อนสนิทในส่วนร่วมของเพลงนี้
ครับ
ลาย Guitar ของเขาอ่ะผมอยากแต่เขาบอกนะว่าแบบโอ้ยบี้ไม่ได้เว้ยแบบไม่เคยอัดลาย
อืม
Guitar แบบเป็นซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยพี่บอกเฮ้ยทำได้
ครับ อืม อ่า
ทำได้กูเชื่อ
ครับผม
เขาก็นั่งทำวันนั้นก็นั่งทำที่บ้านบู
อืม
ทั้งวันอ่ะจำได้วันนั้นเสร็จประมาณแบบว่า นัดบ่ายเสร็จประมาณเที่ยงคืนอะไรได้ใช้เวลาแบบ
อืม
เกือบ12ชั่วโมงครับ
โอ
เพราะฝุ่นเขานอกจากเขาดูเรื่องลาย
้
Guitar ด้วยแล้วก็เขาช่วยดูเรื่องโครงของเพลงด้วยคือเขาได้ทั้ง
ครับ อ๋อดูตัวเพลงด้วย
Bass ด้วยแล้วก็เขาก็ช่วยฟังเสียงกลองอะไรได้ด้วยคือหลากหลายมากคือจ้างหนึ่งได้สี่อะ
อืมอืม
เออคุ้มอะ
เออ
คุ้มค่าจ้างอะ
โอ้โหคุ้มค่าจ้างเลย ไต้ฝุ่นก็เลยแบบว่างั้นพี่บี้เอา Guitar สักตัวไหมเดี๋ยวสั่งทำให้พิเศษ
ยังไม่สั่งกับนางเลย เพราะว่ารู้สึกว่าฝีมือยังไม่ถึง
อ่า
ใช้แบรนด์ธรรมดาก่อน เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนตอนนี้ดีมากเพื่อนตอนนี้แบบว่าไปประมูล
<laughs> เออ ครับ
Guitar ที่ตัวเอง handmade นี่คือไปแบบว่าไปที่ญี่ปุ่นไปต่างประเทศนี่คือ
อืม ใช่
ยากแล้วอะตอนนี้เจอตัวยากแล้ว
<laughs> โอ้โห
ลาย Guitar อะไรดีนะให้อัดไว้สองเพลงอุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย spoil เหรอ
อุ๊ย อุ๊ย
spoil เหรอ
เฮ้ย
เออโอเค กลายว่าจริงๆอ่ะโอเคเพลงอาจจะเป็น mood เป็นความรักของเราแต่ว่าบรรยากาศในการทำเพลงผมว่าสนุกมากเลยนะ
<laughs> สนุกสนุก
มีแบบว่าคนแบบรู้ใจมาแบบมาช่วยงาน
อุ้ยแล้ววันที่ทำเพลงกลิ่นฝนอะ
ครับ
ทุกครั้งที่ไป mix เพลงไปทำเพลงอะฝนตกทุกวัน
อ๋อ
อาจจะเป็นเพราะหน้าฝนด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่
เนี่ยอย่างวันนี้มาทำงานก็ฝนตก
ครับผม
ใช่ฮะ
โอเคเลยได้แบบว่าเรื่องของ mood ไว้อะไรมาหมดเลยนะ
เฮ้ยทุกอย่างมันมามันดีมากแต่เพลงนี้มันอัดไว้สองรอบแต่สุดท้ายอะใช้รอบแรก
อ่า ครับผม
รอบสองมันแบบเศร้าไปหน่อยคือตอนแรกฟัง
อืม
draft แรกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดูมีความสุขมันดูยังไม่มีความเศร้าว่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วมาแก้แก้อีกแล้วก็รู้สึกว่าเออตัวแรกดีแล้ว
อ๋อ อ๋อก็เอาไปที่เอาตัวแรกดีกว่า
ตอนแรกแต่ตัวสองเอามาใช้บางอย่างน้อยมากครับ
อืมครับผมโอเคก็ได้เป็นเพลงออกมาคราวนี้พอเป็นเพลงแล้วก็ต้องมี
อืม
MV ก็เรียกว่าได้ร่วมงานกับเจนเย่อีกครั้ง
ใช่ครับ
ครับผม ไปเป็นยังไงฮะได้ร่วมงานกันไปเรียก
ก็
คุย
ถามน้องเลยตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ได้
ครับ
on ด้วย
อ่าอ่า
คือตอนนั้นก็มี plan ว่ามี plan อยากจะถ่าย MV
ครับ
เพลงเนี้ยครับกลิ่นฝนก็เลยถามน้องตั้งแต่ก่อน
อืม
on ว่าแบบเอ้ยเจน มาถ่าย MV ให้พี่หน่อยแบบว่าสักตัวหนึ่งคิวน้องจะได้ไม่ได้ไม่รู้เดี๋ยวซีรีส์ฉายแล้วเดี๋ยวน้องดังมันคิวมันหายากแล้วมันจะยากมากพี่แบบ
ครับ เฮ้ย มีการวางแผนกันนะเนี่ย
โอ้โหผมกลัวครับ คิวน้องดูทรงโอ้โหดูทรงยังไงก็ต้องยากครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ครับ อืมอืม
ผมคุยก่อนเลย
อ่าอ่า
คุยก่อน วันเปิดตัวเนี่ยคุยเจน ที่พี่บอกไว้อะ แล้ววันเปิดตัวมันยังไม่ฉายไงพี่
อ่าครับใช่
เราก็แบบคุยแบบเจน ช่วยพี่สักตัวหนึ่งเพราะว่าได้เดี๋ยวหนูดูคิวเลยโอ้โห
อืมอืม เฮ้ยมันมีการแข่งกับเวลาอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ
ดีใจมาก แล้วน้องก็มาช่วยด้วยแบบว่าช่วยด้วยแบบ มิตรภาพมากๆอ่ะน้องแบบมาช่วยแบบว่าเหมือนน้องสาวมาช่วยพี่ชายละ
อืมอืม อ่าฮะซึ่งระหว่างนั้นนะซีรีส์ยังไม่ได้ฉายอะไร
ยังไม่ได้ฉายแต่ว่าวันที่ถ่าย MV คือฉายแล้วนะ
ฉายไหม
วันนั้นคือโอ้ยคุ้มแล้วแบบว่า
<laughs>
yes
ว่ามันฉิวเฉียดเลยอย่างนั้นเลยว่ะ
นะใช่แบบ ฉลาดมากดีมากเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก
<laughs> เออแล้วผล feedback มามันก็ตามคาดเลย
จริงครับจริงคือด้วยซีรีส์อ่ะ
ครับ อืม
คนจะไม่ค่อยเห็นตัวละครเราสองคนจะมีมุมเหมือนใน
ใช่
Music วิดีโอเนาะแล้วผมก็เลยตั้งใจอยากจะให้คนเห็นมุมของบี้กับเจนอ่ะ
อืม ครับ
ความน่ารักที่แบบคนยังไม่ได้เห็นในซีรีส์อ่ะมันจะออกมาประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ อืมอืม
แล้วบวกกับเพลงนี้คือชื่อกลิ่นฝนและน้องที่ชื่อที่อยู่ในซีรีส์อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็ชื่อน้องฝนครับถ้าพูดถึงแปลเป็นไทยฮะ
อ่า ครับผม
ชื่อเสี่ยวฝนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าโอเคมันมา ปะกันหมดเลยนะ
ผมว่ามันแบบลิขิตไว้แล้วว่ายังไงเจนต้องเป็นนางเอกของเรื่องนี้แน่นอน
อืม หลายๆคนก็เลยบอกว่า MV มันเหมือนเป็น spin-off ของจักรวาล
อ่า
<laughs> ใช่ไหม
เนาะ
ใช่ไหมเออ
ก็ ให้คนจินตนาการฮะทุกวันนี้เนี่ยคอมเมนต์ทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยฟินน่าแบบว่าอยากเห็นก็ตามที่เราคิดไว้ครับ
<laughs> อืม แต่ผมว่าในใจพี่ yes อย่างนี้
yes
<laughs> โอ้โห
ตอนนี้เอาค่าตัวเอาไม่ใช่ค่าตัวทุยเอาคิวน้องอย่างเงี้ย
ครับผม
ยาก
อืมอืมอืม
ยากยากยากขอบคุณเจนนะ
โอเค ครับผม
รักเจนมาก
สุดยอด
ครับผม
โอเคแน่นอนครับ feedback ไปเรียบร้อยดีมากเพลงนี้ทุกคนพูดถึง
ดีค่ะดี
อาบี้กับเจเจหมดเลยนะครับ
ใช่แล้วก็อย่าง เวอร์ชันเร็วใน
ครับ
TT อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
คือคนก็เต้นกันเยอะด้วยฮะตอนนี้ก็แผ่นเสียงคนก็ใช้กันแบบ
อืม
2,000 กว่าแล้วอุ้ยดีใจดีใจมากใช้มากกว่า
ครับผม
original อีก เพราะมันมีท่าเต้นไงฮะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ผมว่ามีไปมีเต้นกับเพื่อนๆนักแสดงที่เวลาเจอด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคครับแล้วอย่างนี้ตอนเนี้ยเหมือนกับว่าบี้ก็ทำงานในไทยแล้วก็ต้องบินเดี๋ยวต้องบินไปจีนต่อเลยไหมหรือยังไง
ก็ไปไปมามาช่วงนี้ก็มีอีเวนท์ที่นู่นแล้วก็มีถ่ายอะไรที่นู่นก็จะบินไป
อืม อืมอืม
เสร็จก็กลับครับ
ครับผมงั้นผมแอบถามแบบชีวิตในการทำงานที่จีนหน่อยได้ไหมว่ามันมีความยากง่ายยังไงบ้างอย่างตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงตอนเนี้ยฮะ
ได้ฮะ ยากง่ายก็ไม่ คล้ายๆกันการทำงานกับไทยอ่ะคล้ายๆกันแต่ด้วยสเกลอาจจะใหญ่กว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุนอาจจะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ใช่อย่างเวลาผมออกกองทีมันก็มีแบบ200 300คนอะไรอย่างเงี้ยมันคนเยอะไปหมดฮะ
อืม
แล้วก็บวกกับอาจจะเป็นเรื่องเวลาที่เขา
อืม
strict แบบว่า ทำงานเป็นเวลามากๆแบบ strict เลยว่าคนนี้นักแสดงคนนี้ทำงานกี่โมงเขาต้องเสร็จกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม อืม
มันแบบว่า ช่วยถึงการดูแลสุขภาพและการพักผ่อนของนักแสดงได้ดีสำหรับผมคิดว่าแบบนั้น
อืมครับ อ่าฮะแล้วในวันแรกๆจริงบี้ครับแบบว่าปรับตัวยากง่ายยังไงบ้างในช่วงแบบว่าไปแรกๆมี culture shock อะไรอย่างงี้บ้างไหม
เขาจะช็อกไม่เท่าไหร่ปกติเราเป็นคนจีนอยู่แล้วรากฐานเราเป็นจีนเนาะ
อืมอืม
แต่ที่ช็อกกว่าคือการแสดงเราอะไม่ถึง
อืมอืม
คือเรื่องแรกๆอะไรเงี้ยฮะเราก็รู้สึกว่าเราเป็นนักร้องมาตลอดแล้วก็เราต้องมาเล่นละครโดยที่เรายังไม่เคย
ครับ อืม
เรียน ไม่เคยลึกซึ้งเรียนลึกซึ้งอะไรกับการแสดงเลยอะเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่
อืม อ่าฮะ
ยากสำหรับเรา
อืม
แต่ว่าผมก็ ผ่านมาได้โดยการดูหนังเยอะมากดูหนังเยอะมากแล้วก็
อืม
เอิ่ม ดู การสัมภาษณ์วิธีการแสดง
ครับ
ของนักแสดงท่านอื่นๆใช่ครับก็ศึกษาจากตรงนั้นนะฮะก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น
อืม อืม ครับแล้วมันมีแบบพวกข้อจำกัดอะไรเยอะไหมเช่นแบบว่าห้ามทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย มันจะ strict กว่าที่ไทยหรือเปล่าที่เมืองจีน
ไม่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 มีไม่มีห้ามอะไรทางนั้นฮะ
อืมโอเคเรียกว่าปรับตัวไม่ยากเท่าไหร่
เริ่มปรับตัวไม่ยากเท่าไหร่ก็มีแค่ห่างครอบครัวนี่แหละที่แบบว่า
อืม
คิดถึงที่บ้าน
มันจะเป็นช่วงแบบเขาเรียกว่า homesick อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คือพี่เป็นคนที่ติดทานข้าวบ้านอยู่แล้วแบบคุณแม่ก็ทำกับข้าวให้ทานตลอดแต่ทีนี้มัน
อ่าฮะ อืม
ก็จะไม่ค่อยชินอะเรื่
ครับ
องแบบว่าเอ้ยคิดถึงข้าวบ้านจังอะไรอย่างเงี้ย
อืมช่วงที่ห่างจากบ้านที่ไทยที่สุดมันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ครับแบบว่าไปทำงาน
นานที่สุดก็เป็นหนึ่งปีครับหนึ่งปีไม่ได้กลับไทยเลย
เออ หนึ่งปีเต็มๆเลย ตอนนั้นเป็นไงบ้างคือเราต้องโฟกัสกับงานอย่างเดียวหรือว่าเราแอบ มี
ช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดครับ
อ๋อ
ใช่ครับมันกักตัวมันต้องกักตัวแล้วก็มันกลับมาไม่ได้ครับ
อืม อ่าอ่าอ่า
ไปไปมามาก็กักตัวรวมกันก็มี40วันนะครับ
อืมอืม
แล้วก็มันทำให้เราไม่สามารถที่จะรับงานซ้อนๆแบบต่อๆกันได้อย่างเงี้ย
เออแล้วช่วงนั้นเครียดไหมเพราะว่ามันเพราะช่วงนั้นเราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะ
ช่วงนั้นมันโหกักตัวผมว่ากักไป40วันแล้วอ่ะมันแบบ
อืม
มันก็ มันก็ แล้วก็ ห่างกับลูกนี้แหละจังหวะที่แบบว่า
อืม
เรารู้ว่าเราต้องห่างกับลูก1 ปี
ครับ
แล้ว จังหวะที่เราออกจากบ้านนั่ง <coughs> นั่งรถออกจากบ้านอย่างเงี้ยลากับที่บ้านเนี่ย
อืม
ก็เป็นอะไรที่ แบบว่า มันซึ้งอ่ะมันแบบว่าเฮ้ยเราต้องไปตั้ง1 ปีหรอแล้ว
อืม
มันจะมากกว่า1 ปีหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลยคือตาม plan ตอนนั้นมันคือโอเคซีรีส์3เรื่อง
ใช่ไหม อืมอืม
ต้องถ่ายให้จบภายในปี
ครับ
แต่ถ้าโควิดก็ยังเป็นอยู่แล้วซีรีส์เรายังต้องถ่ายต่อ
อ่าฮะ อ่า มันจะยังไง
เราก็ต้องอยู่ต่อ
<laughs>
ใช่ไหมคือตอนนั้นก็โอ้
ใช่
แต่สุดท้ายแล้วโอเคมี gap ว่าง
อืม
แล้วก็เลือกที่จะตัดสินใจแล้วก็จังหวะที่ผมกลับมานี่คือตอนนั้นมันก็กักตัวเหลือแค่7 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วครับ
อ่ามันเป็นช่วงแบบซาซาแล้วหรือเปล่าใช่ไหมโอ้
<coughs> ใช่ครับ ใช่
โหแต่ตอนนั้นหลายคนก็เนอะ เรื่องของงานบันเทิงมันก็ไม่รู้จะยังไงกันต่อด้วยอะใช่ไหม
คือแบบว่าช่วงนั้นก็เป็นไม่ใช่แค่ผมคือทุกคนที่บนโลกนี้แหละก็ต้องห่างกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่ อืมอืมอืมโอเคซึ่งพี่ก็เหมือนกับว่า balance เรื่องของอารมณ์เรื่องอะไรได้ค่อนข้างโอเค
บีก็โทรคุยตลอดบีก็โทรคุยก็
อืม
พยายามให้เหมือนอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่
อืมโอเคแล้วก็ผ่านมาได้เรียบร้อย
ใช่ครับ
โอเคครับคราวนี้พอปีนี้เนี่ยปล่อยเพลงในไทยแล้วเราจะปล่อย อ่ะวางคร่าวๆปีนี้เราจะได้ฟังจบทั้ง EP ไหมเออ ถามนิดนึง
ปีนี้ใช่ไหมจบ EP ไหมนี่แหละเป็นคำถามที่ผมก็อยากถามเหมือนกันนะฮะ
ใช่ เออ
ใช่ <laughs> แต่ถ้าปีนี้ไม่ทันก็จะเป็นแบบว่า
อะไรเนี่ย <laughs>
ยาวถึงปีหน้าใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยตาม
อ่าโอเค
plan เนี่ยผมอยากปล่อยเดือนละเพลงแต่ดูกลิ่นฝนแล้วเนี่ยมันน่าจะทิ้งช่วงได้นานหน่อย
อ่าครับผม ครับ อ๋อโอเค
ใช่และซิงเกิลที่3เนี่ยน่าจะมากันยา
ครับผม
ใช่ไหมผมปล่อยกรกฎา
อืม กระดาว
สิงหากันยาใช่ครับเว้นสัก 2 เดือนฮะ
กันยา อืม ครับผมโอเค
แล้วก็เพลง3ก็ spoil ได้เพราะว่าชื่อเพลงเนี่ยตรงกับอัลบั้ม
อ่าอ่าอ่า
ชื่อ After the Rain ฮะเพลงนี้ก็จะไม่ใช่เพลงซึ้งไม่ใช่เพลง
อืมอืม
medium ละเพลงนี้จะเป็นเพลง
ครับ
dance ครับ
อ๋อ
ใช่ ใช่
ใครที่คิดถึงการเต้น
ใช่ที่แบบอ๋อพี่ทุกวันนี้คือ
เตรียมตัว
ไปงานกับเพื่อนแล้วก็
ครับ
<laughs> งานวันเกิดเพื่อนแล้วก็มีการ movement นะเพื่อนว่าเอ้ยบี้โชว์เต้นหน่อยแล้วก็ movement พุ่งปังพุ่งปังเต้นแล้วก็ลูกเพื่อนก็บอกเฮ้ยอาบี้เขาเต้นเป็นด้วยเหรอเนี่ยพี่บอกเออว่ะเออไม่ได้เต้นนานขนาดนั้นแล้วแบบรุ่นนี้ก็ไม่รู้กันไง
อ่าอ่า
เราก็รู้สึกว่าเออเพลงนี้แหละเดี๋ยวจะ ซัดให้เต็มที่เลย
อ่า ต้องใช้คำว่าเต้นให้เด็กมันดู
เออเดี๋ยวอาบี้เต้นให้ดูอ่ะ
โอเค
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นฝากเพลงนี้แล้วกันฝากช่องทางการติดตามพี่แล้วก็ผลงานเพลงล่าสุดนี้ด้วยครับผม
ได้ครับอย่างซิงเกิลแรกเมื่อกี้บอกทุกคนไปแล้วชื่อ DEL ฮะก็ feedback ค่อนข้างดีขอบคุณทุกคนมากและเพลงที่เพิ่งปล่อยไปประมาณ 11-12 วันครับชื่อเพลงกลิ่นฝนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ ฟังอยู่ตลอดเวลาผมไลฟ์ก็ได้ feedback คอมเมนต์กลับมาว่าชอบมากเพลงชอบมากเพราะมากแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนใช้แผ่นเสียงเต้นเวอร์ชัน speed ด้วยขอบคุณทุกคนมากๆก็อยากให้ทุกคนฝาก ติดตามเพลงต่อไปของผมนะชื่อเพลงว่า After the Rain
อืมโอเคครับ
ฝากด้วยนะฮะ
เราจะได้เจอกับ สุดยอดตัวท็อปของยุคนั้นยาวๆ
โอ้โหยุคนั้นเลยเหรอเอาใหม่ได้ไหมอ่ะยุคนี้ก่อน
<laughs> ยุคนี้ยุคนี้ยุคนี้ ยุคนี้ก่อนนะ เออโอเคก็ติดตามได้ตามช่องทางที่พี่บอกนะครับผม
ได้ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับขอบคุณ Wireless SHURE จาก MahajakPro ดีเวล็อปเมนต์และขอบคุณพี่ชีด้วยที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย